สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็พบกับช่วงแมวเพชรส่องบอลโลกนะครับวันนี้ครับอยู่กับผมหมอแมวนะครับไพ่ทาโร่เจ็ดสิบแปดใบและหนูสเตฟานี่สุดอวบนะครับเราจะอยู่กันยาวไปจนจบฟุตบอลโลกทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับซึ่งในวันแรกนี้ครับผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวครับที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษนะฮะทีมชาติอังกฤษนี่ไปทัวร์นาเมนต์ใหญ่ทีไรครับมักจะบอกว่าเราจะเป็นแชมป์นะครับแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วแม้แต่เข้าชิงชนะเลิศยังไม่เคยเลยครับเคยได้แชมป์แค่ปีหนึ่งเก้าหกหกครั้งเดียวนะครับในปีที่พวกเขาเป็นแชมป์เพราะฉะนั้นอังกฤษเนี่ย มันขี้คุยนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งครับที่ผมเลือกทีมชาติอังกฤษขึ้นมาพูดก่อนเลยครับก็เพราะว่าคนไทยเราครับรักฟุตบอลอังกฤษเราดูพรีเมียร์ลีกกันมานานนะจึงมีความเรียกว่าผูกพันกับฟุตบอลอังกฤษมากอังกฤษตกรอบหรือเข้ารอบนี่สำคัญกับคนไทยมากๆครับ ผมก็เลยจะมาดูครับว่าวันนี้ครับอังกฤษในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกสองพันสิบสี่นั้นพวกเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับอ่าก็วิธีดูก็ไม่ยากนะครับหยิบมาใบเดียวเลยนะครับอ่าทีนี้ผมจัดการสับแล้ววิธีการหยิบนะครับ <laughs> เอามือซ้ายหยิบเพราะมือซ้ายใกล้หัวใจนะครับเอามือขวาหยิบนี่รับรองไม่แม่นครับมือซ้ายหยิบเอาใบแรกเลยแล้วกันนะฮะ ซึ่งอังกฤษในฟุตบอลโลกสองพันสิบสี่พวกเขาจะ โอ้โหหยิบได้ไพ่ที่เรียกว่าเก้าดาบครับ แทบจะไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้แล้วครับไพ่นี้ครับบ่งบอกว่าอังกฤษครับในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับนักเตะจะบาดเจ็บทำอะไรก็ไม่ดีไปหมดกรรมการตัดสินให้คู่ต่อสู้ได้เปรียบตลอด แทบจะทัวร์นาเมนต์เลยครับและแทบจะฟันธงได้เลยว่าพวกเขาอยู่กลุ่มที่โหดด้วยครับคือมีอิตาลีกับอุรุกวัยเป็นขวากหนามนะครับหยิบไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับผมทายเลยครับ <laughs> อังกฤษตกรอบแรกแน่นอนครับถ้าทายผิดครับ มากระทืบผมและทีมงานได้เลยอังกฤษตกรอบแรกครับ